สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคนค่ะ มาเบิ่งพ่อใหญ่เราไปตลาดมาได้อีหยังแน่ เฮ็ดหยังกินมื้อนี้เมนูหยัง มาเบิ่งนำกันจ้า สบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง FC ใหม่ FC เก่า สุผู้สุคนค่ะ ยายต่อมก็ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม ให้กำลังใจ เนาะค่ะเนาะให้กำลังใจกันซึ่งกันและกัน มาเบิ่งจ้ามาเบิ่งพ่อใหญ่เราไปซื้อหยังมาใส่ซื้อปลาซิวหน่อยสิ ปลาซิว แต่ปลาซิวมากับกุ้งปนกัน แล้วก็ มีผักอีตู่ อีตู่กำหนึ่งแล้วก็มีผักอันนี้ต้น ใบบัวบกจ้ะ ผักนอก ผักนอกมากำหนึ่งจ้า แล้วก็สลัด มาให้ยายต้มถุงหนึ่งจ้า อาหารมื้อนี้ติพี่น้อง อาหารมื้อนี้ยายต้อมมีกุ้งมีปลาซิว ยายไปตลาดเช้ามื้อนี้บ่ได้ขายของค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจจ้าพี่น้องยายต่อมกับบ่มีหยังหลายนอกจากที่ได้ ทดแทนน้ำใจให้กำลังใจกันเนาะ ขอขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามา เบิ่งมาชม นี่รีวิวของกินไปตลาดมา เนี่ยเราก็ได้กุ้งได้ปลาซิวมากิน จ้ะ ตะขันกะอันนี้ก็แม่นแกงหน่อไม้พี่สาวมาให้บางนึงนั่นค่ะพี่น้อง พี่สาวแกง นี่จ้ะ รีวิวนี่เราก็จะไปล้างขวดนมให้หลานมาเนี่ยค่ะล้างขวดนมให้หลานต้มขวดนม ต้มน้ำ ล้างซะก่อน มันเป็นนั่นมันล้างบ่ออกเอาน้ำร้อนล้างซะก่อนเดี๋ยวเขาไปล้าง ล้างน้ำยาต้มใหม่ ที่ได้อันนี้ละมือนี่ค่ะพี่น้องอาหาร ปลาซิวปลาซิวกุ้ง คิดฮอดคิดถึงค่ะเพื่อนๆมารีวิวของ พ่อใหญ่เราไปตลาดเช้า ได้ของกินมา ได้ปลาซิวค่ะปลาซิวมาหมก หม้อแล้วก็มีแกงหน่อไม้พี่สาวมาให้มื้อ วังใดนี่จ้ะพี่น้องฮ้อนๆอยู่เลยค่ะเอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อรีวิวให้เบิ่งค่ะไปตลาดมา ได้หยังมากินพ่อใหญ่เราไปมื้อเช้า นี่ล่ะค่ะมากินก็ได้มีแกงหน่อไม้ก็มีหมกปลาซิวเด้อค่ะเด้อ มาได้จ้ามาแซ่บๆนำกันสลัดก็งามๆพี่น้อง สลัดงามๆ กินกับขนมเส้น กินกับซั่วขนมเส้นเอาละค่ะ คลิปนี้ก็ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ พี่น้องเอ้ย สุผู้สุคนจ้าทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อกินฮอดกินฮอดสุผู้สุคนค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ จ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันเด้อค่ะเด้อ ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคให้หมาน ให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ